ยอ่ะหนูชอบพี่บราวนี่เหรอวันนี้หนูจะเล่นพี่บราวนี่เหรอ โอ้โหบราวนี่น่ารักจังเลยแม่ขอเล่นด้วยได้ไหม เนี่ย แล้วแม่ให้กับสิงโตเนี่ยสิงโต ฮะให้แม่ขอเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ ให้แม่ขอเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ นะอันนี้นึงนะเดี๋ยวแม่ดูสิโอ้โหน่ารักจังเลยพี่ขอหน่อยทีขอหน่อยที โอ้โหห่วงว่ะไอ้ขี้ห่วงว่ะให้แม่ดูพี่บราวนี่หน่อยได้ไหมอ่ะ ไอ้ดูพี่ขอพี่แม่ขอพี่บราวนี่หน่อยนะ อันไหนดูดิโอ้ยห่วงอ่ะห่วงพี่บราวนี่แม่อ่ะแม่ดูแม่ดูแม่ดูโอ้โหเตะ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 โอ้โห หวงหวง หวงโอ้โหพี่บราวนี่กัดคอเลยเหรอ กัดคอพี่บราวนี่ตายแล้วมั้งนั่นอ่ะไหนดูสิ อันไหนอะจึงไง อะจึง อะจึงไงหวงว่ะ ไอ้คาบไม่ปล่อยเลยเหรอลูก